สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พอดีเล่นเฟซอยู่นะครับ แล้วก็ มาเจออาจารย์ทศพลนะครับ ได้โพสต์ไว้นะครับว่า ขอเปิดตัวโปรแกรมหมากฮอสเวอร์ชั่นล่าสุด future นะครับ โปรแกรมใหม่ล่าสุดต่อจาก ฮอตเบสนะครับ จุดเด่นนะครับคงเดิมเดินได้ทันทีไม่มีวันแพ้ รวมทั้งได้เพิ่มความสามารถใหม่ต้นกระดานหลากหลาย ผมก็จะลองทดสอบดูเลยนะครับ ไม่เคย ลองมาก่อนเลยนะครับ ก็จะเล่นสดๆเลยนะครับ ก็จะเดินหลังล้วนๆไปก่อนนะครับ สัก10กระดาน กระดานที่1นะครับ ดูเชิงก่อนครับ เปิดเป็น5แต้มรับ อีปุ้ม รับทรงอะไรดีครับ เป็น3ตัวเรียงนะครับ ตั้งรับปกติไปก่อนครับ 82 ให้ระเบิดไปเลยครับ ทรงนี้น่าจะเสมอกันครับ โอเคครับ ติดรูปเสมอครับ ก็รับเรียบๆไปก่อนนะครับ จะดูว่าตัวนี้ เดี๋ยวให้ ไปเรื่อยๆก่อนครับ เสมอกันนะครับ ไปดูกระดานใหม่เลย ย่อ ครับยังไม่ขึ้นสูงครับดูเชิงไปก่อน โปรแกรมขึ้นสูงมา ก็ยังรับเป็นทรง5แต้ม แบบนี้ต้องเสียบเป็น3ตัวเรียงนะครับเดี๋ยวโดนค้ำสูง ก็เป็นอีปุ้ม โอเคเข้าแต้มเดิมครับเสมอ เดี๋ยวก็จะลองเปลี่ยนเล่น5แต้มกองโจรบ้างนะครับ กระดานที่3ครับ เริ่มแปลกๆแล้วนะครับเปิด ขึ้นสูงดีไหม ยังไม่ขึ้น รอให้โปรแกรมขึ้นสูงมาก่อน เราจะเล่นง่ายก่อน เสียบ3ตัวเรียงไปเลยนะครับดูจะพุ่งหัวไหม ไม่พุ่งเป็น3ตัวเป็น มาตรฐานนะครับเรา3ตัวเรียง ตรงนี้ก็น่าจะเสมอกัน เดี๋ยวรูปนี้ เอาเสมอง่ายๆดีค่ะนะครับ ปลายกระดานน่าจะสู้ไม่ได้ครับ บังคับเอาเสมอง่ายๆไปดูกระดานที่4ครับ ว้าออกแปลกละ เราไม่ต้อง ขึ้นสูงไม่ขึ้น โอ้โห ลำบากลำบาก ยังไงดี โอ้ขึ้นไม่ถูกเลย ตั้งเป็นสามเหลี่ยมสั้นแล้วกัน เหนื่อยครับเกมนี้เหนื่อยแน่นอน เป็นกรรไกร ตัวนี้ไม่ดีนะครับสงสัยจะเสร็จนะครับโอ้โหเปิดตัวนี้ ถึงกับแพ้เลยครับ แทรกกินนี่โดน ปล่อยให้กินกินสอง เดินออกฝั่งนี้ก็ไม่ได้นะครับดูเป็นรองหมดเลย แพ้แล้วครับ1กระดาน กระดานที่เท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้ กระดานนี้กระดานที่5มั้งครับ เกมนี้เรียบร้อยครับ กระดานนี้ผมก็ไม่ได้ฝืนอะไรนะครับแต่โปรแกรมเขาออกหมากแปลกๆมา กระดานที่6ครับ จะค้ำสูงเป็นอีโต้นะครับเราตั้งทรงดาวดีกว่า ตั้งรับไปก่อน เสียบ3ตัวเรียงพุ่งไหมพุ่ง ตรงนี้ก็เล่นได้หลากหลายนะครับ แต่ถ้าง่ายๆก็ระเบิด2ไว้เลย แต่ถ้าเป็นคนเล่นนี่ก็เล่นแต้มอื่นได้นะเบียดได้แต่โปรแกรมนี่ ถ้าเบียดไปเป็นรองแน่ครับ ถ้าผมไม่รู้ว่าเล่นกับโปรแกรมนะครับ แล้ว มีคนเอามาเดินนี่ผมว่าผมน่าจะเละกว่านี้นะ กระดานนี้ก็เสมอกันไปนะกระดานที่6เดี๋ยวไปดูกระดานที่7ครับ ขึ้นสูงไปเลยตานี้ลองดู โอ้โห ทรงอะไรนะครับ ตัดเลยดีกว่า ตอนนี้รูปทรงก็ไม่เสียเปรียบอะไรนะครับ ปิดก่อน โอ้ออกตัวนี้แปลกนะครับ แปลกมาก ถ้าเรามุดไปเขาหลบมานี่เขายิง2ได้นะ แต่ถ้าเดิน ตัวข้างนี้ออกไปเขาน่าจะเอาตัวล่างมารับ ไม่ดีนะเดินยากนะครับเนี่ย 2ตรงนี้ผมพลาดแล้วนะครับ ผมอ่านผิดเพราะว่ามันมีเบี้ยลอย ไม่รอดครับ ก็แพ้เป็นกระดานที่2ครับ ไปดูกระดานที่8ครับ แพ้ไป2กระดานที่8ขึ้นสูงไปเลย ตั้งต่อก่อนดีกว่าไม่รีบ ต่อเข้ากลางยึดสูงก่อน ไล่กิน ตรงนี้ผม อ่านหมากอยู่นะครับ ว่าจะสวนตัวบนดีไหม สวนเขากินตัวล่างเรา โอ้กินตัวบน แต่กิน เดี๋ยวมาไล่ออกต่อฮอตทิ้งก่อนเลย ตรงนี้ก็คงเสมอกันแล้วนะครับ ต่อไปกระดานที่9ครับ แพ้ไป2โอ้โห นั่นดูจะรอดไหมกระดานนี้ นึกไม่ออกเลยครับคิดไม่ออก โอ้สงสัยจะแย่ครับ ดูทรงแล้วเรียบร้อยครับ แพ้เป็นกระดานที่3ไปดูกระดานที่10ครับ เล่นกองโจรบ้างครับ ถ้าเปิดหมากหลากหลายนะครับจะสนุก เส้นนะครับตรงนี้ก็ ติดล็อกครับเดี๋ยวไปดูปลายกระดานครับ โอ้ตรงนี้ไม่ให้ไหลไปฮอตเลยนะครับ ก็เสมอกันครับ กระดานที่11นะครับแพ้ไป3แล้วครับ ขึ้นสูงดูเป็นรองนะครับ โอ้ดูออก แต่ละหมากครับ ถ้าเขาย่อมานะครับโปรแกรมย่อมาเราขึ้นสูงนี่ดูแล้วจะแย่ครับ ขึ้นสูง ไม่ได้เปรียบเลยครับ นี่ก็เดินยากแล้ว ออกตัวไหนก็ลำบาก โอ้ล็อกอยู่หมดเลย เข้ากิน โอ้โหมาเสียตัวนี้อีก โหดจริงๆ4กระดานแล้วครับ แพ้ไป4นะครับกระดานที่12เสียบให้พุ่งมาเลย ลองดู แพ้อีกครับ เล่นแปลกๆไม่ได้เลยครับโอ้โห เก่งจริงครับเก่งจริงแล้วเดินได้หลากหลายครับ13ครับ โดนไป5กองโจรมา กินก่อน เอาไว้ทดสอบฝีมือนะครับดีมากเลยครับตัวนี้ แต่อย่าเอามาใช้โกงกันนะครับเพื่อนๆ เป็นโปรแกรมที่ดีมาก ใช้ให้ถูกวิธี ก็ต่อก่อนเอาเสมอก่อนครับ ก็ประมาณ13เกมครับโดนไป5แผ่น โหดจริงๆ ก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์ทศพลหรืออาจารย์เอนะครับสร้างโปรแกรมดีๆขึ้นมา ตัวนี้สุดยอดนะครับเปิดหมากได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพยายามแบบ เอาเสมอให้เต็มที่เลยนะครับ ดูว่าโปรแกรม จะบิดเอาชนะสามารถจะเอาชนะได้ไหม แต่ผมจะไม่ไปทดลองเล่นนะครับ ไม่ทดลองเล่นมาก่อนจะไม่แก้หมากมาก่อนจะลองเล่นสดๆดูนะครับเพื่อนๆโอเคครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ